One, two, three, come on!
สวัสดีจ้าพี่น้องสุภูสุขคนทั้งฝั่งเมืองไทยฝั่งต่างประเทศนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องทั่วโลกเลยนะจ๊ะ Hello everyone มื้อนี้เนี่ยรายการกินตามใจปากเนาะจะเสนอเมนูก้อยเนื้อแกะจ้ะพี่น้องก้อยดิบเนื้อแกะกึ่งดิบกึ่งสุกกันจ้ะพี่น้องจ้าจะสุกก็บ่สุกจะดิบก็บ่ดิบกึ่งเอาเนาะจ้ะพี่น้องแน่เอาไปย่างจ้ะผักแน่นมากเต็มสวนเลยจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แล้วก็ขาดบ่ได้ค่ะข้าวเหนียวสิบบาทจ้ะมาจ้ะมาลงมือกินข้าวกับแน่นเด้อจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนไผยังบ่กินข้าวแลงมาเด้อจ้ะ <laughs> มื้อนี้ก็อย่าเว้าหยังหลายนะจ๊ะฟ้าวกินฟ้าวกินคือเก่าจ้ะ อย่าเว้าเป็นหลาย <laughs> มีคนบอกว่าอย่าเว้าเป็นหลายติฟ้าวกิน มาจ้ะ อืมแซ่บพี่น้อง มันก็มีความแตกต่างเนาะจ้ะเนื้อแกะเนื้อวัวเนาะจ้ะมันแบบเนื้อวัวแนนก็ลืมไปแล้วเนาะจ้ะว่ามันมันรสชาติแบบใดแต่ว่า แต่ว่าเนื้อแกะมันก็มีกลิ่นของเนื้อแกะนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ลาบกึ่งเอ่อก้อยกึ่งสุกกึ่งดิบเด้อจ้ะอืมอืมอันนี้แน่นต้มน้ำซุปเนื้อแกะเนี่ยจะนิดนึงเอาไว้สดเนาะจ้ะพี่น้อง ขออภัยเด้อจ้ะไผบ่กินดิบ <laughs> อื แซ่บพี่น้อง พริกอันนี้มันบ่เผ็ดปานใดเด้อจ้ะพี่น้องมันมันมันเผ็ดเผ็ดนิดนึงจ้ะแต่ว่าบ่ปานใด กินกับลาบกับก้อยพอดีไผมักเผ็ดนี่ก็บ่ผ่านจ้ะอันนี้สำหรับแน่นแน่นกินบ่เผ็ดปานใดแน่นว่ามันโอเคจ้ะนี่ แน่นอยากกินดิบนะแต่แต่แน่นยังใจบ่กล้าแข็งกินแบบดิบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะแน่นแล้วแหละไปย่างนิดนึงให้มันดาดๆอะพี่น้องจ้ะแต่นี่ก็ดิบหลายอยู่จ้ะโอ้ยแซ่บแน่นปรุงได้แซ่บมากๆค่ะพี่น้องจ้า คือแน่นว่าเนาะจ้ะพี่น้อง แน่นบ่ได้กินเนื้ออันงัวมาหลายปีนะจ๊ะเนื้องัวเนื้อควายนะจ๊ะแน่นก็กินแต่เนื้อแกะแน่นผัดเห็นหมู่ในเฟซในหยังเขาเจ้ากินเนื้อนะพี่น้องมันก็นึกอยากอะนะจ๊ะแต่บ่กล้าไปซื้อเนื้องัวแน่นก็เลยเอาเนื้อแกะมาเฮ็ดเบิ่งแซ่บคือกันเด้อจ้ะไผยังบ่ลองเฮ็ดเบิ่งกินเบิ่งเด้อจ้ะนี่ก้อยเนื้อแกะดิบแน่นไผบ่กินดิบก็เอาไปคั่วได้เด้อจ้ะพี่น้องคั่วสุกนี่อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมามาจ้ะกินก้อยนำแน่จ้ะพี่น้องอืมย้ำอีกครั้งเด้อจ้าไผบ่กินดิบเอาไปคั่วเด้อจ้า หลายคนก็จะถามว่าเนื้อแกะมันกินดิบได้บ่จ้ะนั่นก็จะตอบว่ามันกินได้อะจ้ะ <laughs> นี่นะแค่เอามากินอยู่นี่จ้ะพี่น้องอืมอืมอืม หวานหวานบักพริกพี่น้อง แต่แน่นก็เห็นฝรั่งเขาเจ้าก็กินย่างแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอยู่นะจ๊ะพี่น้องแบบซ้ำว่าดิบมันนะจ๊ะบางคนกิน เขาก็ยังกินได้นั่นก็เลยลองเอามาเฮ็ดเบิ่งจ้ะอย่าดราม่าเด้อจ้ะ <laughs> แน่นก็เฮ็ดกินครั้งแรกคือกันจ้ะเนี่ยกินเอาเนื้อแกะ มาเฮ็ดเนื้อก้อยเนื้อดิบนี่จ้ะ ครั้งแรกคือกันจ้ะแน่นก็ว่ามันแซ่บอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้ตามใจแน่นมักไผมักมันเนาะจ้ะพี่น้อง ลองเบิ่งจ้ะว่ามันเป็นแนวใดย้านว่าเดี๋ยวแน่นคิดตัวจ้ะลองเบิ่งเด้อจ้ะ มันก็ แซ่บในฉบับของแน่นอะไรจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> แน่นก็ว่ามันแซ่บเนาะจ้ะอืม แต่มันก็ บ่ได้ขมคือก้อยเนื้อก้อยงัวบ้านเราอะเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าแน่นบ่ได้มีบีมีเพี้ยเนาะจ้ะ อันนี้เขาขายแต่แบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนื้อมาให้ซื้อนะจ๊ะ ถ้าเพศประเภทเนื้อดิบแบบนี้นั่นจ้ะ แน่นโดนๆกินเทื่อแน่นบ่ได้กินดูจ้ะพี่น้อง อืม ยกเว้นกุ้งดิบเนาะจ้ะกุ้งดิบกับอันปลาแซลมอนเนาะจ้ะแน่นกินดูอยู่อันนั้นจ้ะ แซ่บแซ่บพี่น้องจ้าไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า Thank you everyone for watching. Bye.